ไปแล้วนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะคะตากล้องไปแล้ว ตากล้องไปแล้วนะคะ ไปนะครับไปตอนนี้นะครับม่วงขาวกำลังไปตากล้องก็ไปแล้วนะครับตากล้องนำมาแล้วตากล้องกำลังรับไปได้สิตากล้องกำลัง ตากล้องยิงเล่งยิงซัดซัดซัดตากล้องกำลังเข้าเส้นชัยตากล้องไม้สุดท้ายตากล้องเข้าเส้นชัยตากล้องไปแล้ว ไปแล้วตากล้องครูล่ะเด็กวิ่งเด็กวิ่งไม่ใช่ครูวิ่งไปแล้วตากล้องกับครู คุณครูล่ะเข้าเส้นชัย พร้อมกับตากล้อง เป็นลม ตากล้องเป็นลมแล้วนะคะ พายะขอเปลสนามมีไหมคะ ช่วยไปหอบตากล้องออกมาหน่อย
ก็วิ่งไปบรรยาบรรจักเลย วิ่งทุกรอบเลยตากล้องเรา